กราบสวัสดีงามๆทุกเสียงทุกสายนะฮะ ก็มาแจ้วแจ้วกันเหมือนเดิมนะครับฟังครับนะความรู้สึกดีๆที่เรา นะฮะมอบให้กันและกันสถาพรมอบให้ไปแล้วนะฮะความจริงใจความรู้สึกดีๆ นะฮะ แต่ท่านผู้ฟัง ไม่คืนกลับมาก็ไม่เป็นไร <laughs> พูดแบบน้อยใจเลยเนาะ <laughs> ก็เอาเท่าที่ได้ฮะเนี่ยความรู้สึกนี้นะครับเอาเท่าที่ได้ ชีวิตของคนเราครับจะมันจะสมหวังไปทุกอย่างเป็นไปไม่ได้เลย ไม่มี นะฮะมันก็ต้องมี มีผิดหวัง มีสมหวังนะครับมีถูกใจ มีไม่ถูกใจ นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็ เอาเท่าที่ได้นะครับมันจะเป็นยังไงก็เอ้าไม่เห็นเป็นไรเลย ชีวิตนี้ใช้แค่นี้แหละนะฮะไม่เห็นเป็นไรเลยนะก็ดี ก็ดี สถาพรมีคนเกลียดสถาพรเยอะเลย ก็ดีครับเกลียดแล้วผมก็จะไม่ต้องทำอะไร <laughs> ผมไม่ต้องแคร์ใคร <laughs> ใช่ไหม นะฮะไม่ต้องแคร์ใคร นะครับโอ้สถาพรมีคนรักเยอะจังเลยก็ดีครับก็จะได้เราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก็ดีดีหมดเลย เกลียดก็ดี รักก็ดีนะฮะดีหมดนะครับไม่ไม่ห้ามใคร เพราะว่าชีวิตนี้มัน มันง่ายๆนะฮะ จะให้คนคนอื่นมารักเรา ทุกวันก็ไม่ได้ นะไม่ได้ จะให้คนอื่นมาเกลียดเราทุกวันก็ไม่ได้ มันไม่ใช่ เช่นกันนะครับฟังครับเราไปคุยคนที่เขาเขารักเรา เราก็คุยด้วยมีความสุข ถ้าเราไปคุยคนที่เขาไม่ชอบเราเขาก็ไม่ค่อยอยากจะคุยเราก็ไม่คุย เอาเท่าที่ได้เห็นไหม นะครับศีลเสมอเราเจอกันดีกว่าเราคิดแค่นี้โอ้ศีลก็ไม่ถึงเรา พูดแบบ แบบเห็นแก่ตัวหน่อยเนาะ <laughs> เห็นแก่ตัวหน่อย ศีลเสมอเราเจอกัน ถ้าศีลไม่เสมอก็แยกทางกันไป นะฮะในเรื่องของพุทธศาสนาผมชอบคุย คุยเพราะอะไรเพราะว่า หลักของพุทธศาสนานะครับฟังครับ เป็นหลักแห่งความจริงผมชอบในเรื่องของความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายนะฮะแต่พูดความจริงมากมายนะอาจตายได้ใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้มันก็อยู่ที่ความเหมาะสมแหละ หลักของพุทธศาสนาคืออยู่ที่ความเหมาะสมคือจุดกึ่งกลางคือจุดมีน มีนคือจุดกึ่งกลางนะฮะถ้าเราจะวางตัวเนี่ย เราจะทำไงให้เป็นอยู่อยู่ในมุมจุดกึ่งกลางได้ ให้ทุกๆคนนะครับให้ทุกๆคน ให้ทุกๆคนเนี่ยอยู่ เขาเรียกว่าอยู่ไงให้อยู่แบบ ให้อยู่แบบ แบบเป็นกลางอ่ะท่านผู้ฟังได้ก็ดีไม่ได้ก็ดี อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะ นะฮะ แต่ คำว่าได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีเนี่ยมันต้องอยู่ที่ความสามารถเราด้วยนะฮะเราต้องมองความสามารถของเรา อย่างเช่นเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยอยากจะขายของนะฮะเรายังไม่มีที่เลยว่าจะไปขายตรงไหนยังไม่มีโจทย์เลยว่าจะขายอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ยังไม่พร้อมก็ยังไม่ดีนะฮะอยากจะทำงานนะฮะยังไม่มีงานทำเลยสมัครตรงไหนก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ดีก็คิดว่าอ่ะพักผ่อนก่อน <laughs> แต่ก็พยายามที่จะไปหางานนะฮะก็หยุด